มีความสุข ไม่ใช่นักเรียนมีความสุขอย่างเดียวนะคะ ครูก็มีความสุขด้วยค่ะ
ชูอัพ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 โอ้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 ชูอัพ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 โอ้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 
เรียนดีมีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน โรงเรียนชุมชนวัดใหญ่โพหัก ยินดีต้อนรับค่ะ โรงเรียนชุมชนวัดใหญ่โพหัก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลโพหัก อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 474 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 39 คน บริบทของชุมชนประกอบอาชีพเกษตรกรเลี้ยงกุ้งเป็นหลักค่ะ
ประเทศไทยในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาถึงปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนลดลงมากกว่า 27% และมีแนวโน้มลดลงในทุกๆปี จึงทำให้มีโรงเรียนขนาดเล็กเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้โรงเรียนและนักเรียนไม่สมดุลกัน ก่อให้เกิดปัญหาด้านต่างๆ อาทิ ต้นทุนการบริหารจัดการ วัสดุอุปกรณ์เทคโนโลยี และบุคลากรที่ไม่เพียงพอ ส่งผลให้ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เท่าเทียมกับโรงเรียนขนาดกลางและขนาดใหญ่ได้ นโยบายการปฏิรูปการศึกษา มุ่งสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีวินัย ภูมิใจในชาติ รวมทั้งเสริมสร้างศักยภาพของผู้เรียนตามความถนัด ประกอบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นำโดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบได้นำนโยบายด้านการปฏิรูปการศึกษาของคณะรัฐมนตรี พามาดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล โดยมีนโยบายจัดตั้งโรงเรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนควยเคนภายใต้หลักการที่สำคัญคือทำให้โรงเรียนขนาดเล็กเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เปิดโอกาสให้มีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ สอดรับกับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรี เขต 2 นำโดยนายสุภกรวิแสง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรี เขต 2 พร้อมด้วยนายวุฒิชัย บุญลำ นางอนุนาถชื่นจิต นางพันชิตา กนกพงษ์เสถียร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรี เขต 2 ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยจัดประชุมวางแผนการดำเนินงานของโรงเรียนคุณภาพทั้ง 4 โรงเรียน ซึ่งประกอบไปด้วย โรงเรียนอนุบาลโพธาราม โรงเรียนวัดโพบัลลังก์ โรงเรียนอนุบาลดำเนินสะดวก และโรงเรียนชุมชนวัดใหญ่โพหัก เพื่อชี้แจงแนวทางการจัดทำแผนการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพทั้ง 5 ด้าน โรงเรียนชุมชนวัดใหญ่โพหัก จึงเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพต้นแบบ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ เพื่อนำร่องในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรของโรงเรียน ร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาให้ประสบความสำเร็จ อีกทั้งชุมชน หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง
โรงเรียนได้นำรูปแบบนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษาโพหักโมเดล มาขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อพัฒนาครูสู่ผู้เรียน ด้วยกระบวนการบริหารจัดการสถานศึกษาโพหักโมเดล ส่งผลให้การขับเคลื่อนงานตามนโยบายประสบความสำเร็จดังนี้
ด้านงบประมาณ โครงสร้างพื้นฐาน และระบบสารสนเทศ โรงเรียนมีการสนับสนุนงบประมาณและบุคลากร จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 และชุมชน ในการปรับปรุงซ่อมแซมพัฒนาอาคารเรียนให้มีคุณภาพ ปลอดภัย พร้อมใช้งาน มีระบบสาธารณูปโภคที่สะอาด มีกล้องวงจรปิด มีถังดับเพลิง และรั้วประตูที่ได้มาตรฐาน มีระบบสนับสนุนนักเรียนในด้านต่างๆ อาทิ
มีห้องคอมพิวเตอร์ที่พร้อมใช้งาน ใหม่เอี่ยมแอร์เย็นเจี๊ยบ เข้าไปดูข้างในกันดีฟ่า อุ้ยอยากเรียนด้วยจัง ตามมาเลย
โรงเรียนของเรามีระบบอินเทอร์เน็ตที่มีประสิทธิภาพ
โรงเรียนของเรามีห้องสมุดที่สวยงามและทันสมัย
ผู้บริหารของเรานะคะ เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีค่ะ มีภาวะความเป็นผู้นำทางด้านวิชาการ และยังมีความสามารถในการบริหารการจัดการสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบของโพหักโมเดล และยังส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และอีกทั้งยังส่งเสริมให้ครูและบุคลากรของเราเนี่ยเข้ารับการพัฒนาตนเองและด้านวิชาชีพ เพื่อนำมาจัดการเรียนการสอนด้วยค่ะ
สิ่งเหล่านี้นะคะทำให้โรงเรียนของเรานะคะ ได้รับรางวัล
IQA Award
ระดับยอดเยี่ยมนะคะ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอีกด้วยค่ะ
ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนชุมชนวัดใหญ่โพหัก มีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน มีการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ มีโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นและความต้องการของชุมชน มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ มีแผนเผชิญเหตุ และการซักซ้อมแผนอยู่เสมอ มีการให้บริการด้านอาคารสถานที่กับชุมชน รวมถึงบริการด้านต่างๆ มีการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมและพัฒนาให้ครูมีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ในรูปแบบต่างๆ มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของโรงเรียน ผ่านเพจ Facebook และไลน์กลุ่มผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนเป็นอย่างดี โรงเรียนได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษาจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษารอบที่ 5 มีผลการประเมินในระดับ 4 ทุกมาตรฐาน ซึ่งสูงกว่าผลการประเมินในรอบที่ผ่านมา
ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนชุมชนวัดใหญ่โพหัก มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระ หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และหลักสูตรท้องถิ่นที่สอดคล้องกับความต้องการ และความถนัดของผู้เรียน มีการจัดสรรงบประมาณให้ตรงตามความต้องการของผู้เรียน ทั้งวัสดุและอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยจัดให้มีสมาร์ททีวีทุกห้องเรียน ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการใช้เทคโนโลยีในการสอน ผู้บริหารนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานของครูอยู่เสมอ ส่งผลให้ผู้บริหารคณะครูได้รับรางวัลผู้ขับเคลื่อน และผู้สร้างสื่อชุดโปรแกรมและแพลตฟอร์ม การเรียนรู้ OBEC Content Center คลังเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 และได้รับรางวัลยอดนักอ่านจากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ด้านผู้เรียน นักเรียนได้รับการส่งเสริมทักษะความสามารถในด้านต่างๆ ทั้งดนตรี กีฬา วิชาการ และทักษะอาชีพ ส่งผลให้นักเรียนรู้จักแก้ไขปัญหา มีทักษะในการทำงาน มีรายได้ระหว่างเรียน
ปัจจัยความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้ เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชน นักเรียน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนให้มีความสำเร็จ
ดิฉันนางสาวชุติมณฑาศรีเมือง ผู้ปกครองของน้องสโน นักเรียนชั้นป.1 ฉันรู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นโรงเรียนมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก เราคนเป็นแม่ พอได้ส่งลูกมาเรียนที่นี่ก็รู้สึกสบายใจ รู้สึกปลอดภัย ไม่ต้องคอยเป็นห่วง ครูเขาดูแลเอาใจใส่เด็กๆดีมากค่ะ ในด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้ติดตั้งสมาร์ททีวีจอใหญ่ น้องสโนเขาบอกเขาชอบมาก เวลาที่ครูเขาใช้สอน เห็นสีสวยชัดเจน นอกจากเรื่องเรียนครูเขาช่วยสอนเรื่องระเบียบวินัยมารยาท ให้น้องสอนว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ การใช้คำพูดกับผู้ใหญ่ การเคารพผู้ใหญ่ การไหว้ เราเห็นแบบนี้เราก็รู้สึกดีใจค่ะ เวลามีกิจกรรมของโรงเรียน ท่านผู้อำนวยการก็เชิญผู้ปกครองในชุมชนมาร่วม เราได้มาดูมาเห็นกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนเขาจัด เรายิ่งมีความไว้วางใจมากขึ้น รู้สึกภูมิใจที่ชุมชนของเรามีโรงเรียนดีๆ แบบนี้ ไม่ต้องส่งลูกหลานไปเรียนในเมืองไกลๆค่ะ การเดินทางก็ลำบาก ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ คณะคุณครูทุกๆท่านที่ช่วยกันดูแล อบรมสั่งสอนเด็กๆ ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนของเราให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณมากค่ะ
อาตมาภาพ พระบริการดนัยธรรมปาโล ได้มาทำหน้าที่เป็นครูพระครูสอนศีลธรรมที่โรงเรียนวัดใหญ่โพหัก ก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสถานที่การเรียนการศึกษาที่นี้ ก็เป็นในทางที่ปรับปรุงในทางมาตรฐานที่ดีและมองดูแล้วมีคอกรั้วป้องกันเหตุได้หลายๆอย่าง และโรงเรียนนี้ก็มีความสะอาด โดยที่ครูทุกท่านทุกคนนี้ได้สอนอบรมอย่างดี เท่าที่อาตมาเห็นนี่ที่มาได้สัมผัสอยู่เป็นประจำ
สวัสดีครับ ผมนายนิคมนักคุย ประธานกรรมการศึกษาของโรงเรียนชุมชนวัดใหญ่โพหัก ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาของโรงเรียนชุมชนวัดใหญ่โพหัก ในหลายหลายด้าน เช่น ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนชุมชนวัดใหญ่โพหักมีการปรับปรุงเพื่อให้เด็กๆ มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆ ตรงไหนที่เห็นว่ามีความเสี่ยง และความปลอดภัยที่จะเกิดอุบัติเหตุ ให้กับนักเรียน ทางโรงเรียนก็ได้มีการปรับปรุงเพื่อลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้น ผมรู้สึกสบายใจมากนะครับที่ ได้ส่งลูกหลานมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ โดยเฉพาะครูผู้สอน ก็ได้มีการนำเทคโนโลยี มาใช้ให้กับนักเรียน ซึ่งเด็กๆรู้สึกสนุกไปกับกิจกรรม ของโรงเรียนในการเรียนการสอนของคณะครู ครับและสิ่งที่สำคัญ อันนี้ผมในฐานะศิษย์เก่า และผู้นำชุมชน รู้สึกภูมิใจ เป็นอย่างยิ่งเวลาได้เห็น โรงเรียนของเรามีชื่อเสียงมากขึ้นในการส่งเด็ก เข้าแข่งขันในกิจกรรมต่างๆไม่ว่า จะเป็นด้านวิชาการ และการแสดงทักษะความสามารถ ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการและคณะครูทุกๆท่านนะครับที่ร่วมกัน พัฒนาเด็กๆของโรงเรียนชุมชนวัดใหญ่โพหัก ให้เก่งดีมีระเบียบวินัยครับ
การดำเนินการต่อยอด โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ภาษาที่ 3 การดำเนินการห้องเรียนอัจฉริยะ และการสร้างให้นักเรียนมีคุณภาพและศักยภาพก้าวทันสู่โลกในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง เรียนดีมีความสุข ไม่ใช่เฉพาะแค่นักเรียนเท่านั้นที่มีความสุข แต่ทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนจะต้องมีความสุขร่วมกัน สวัสดีค่ะ